สวัสดีครับ ชาว ไอ ที แก๊งแล้วก็ Big Night Box นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวสมาร์ทโฟนจาก Acer ซึ่งเป็นการกลับมาอีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่หายตัวไปตั้งแต่ Liquid แซด หกสามศูนย์ เอส นะครับ ซึ่งเราไม่ได้ถ่ายคลิปเพราะว่ามันเหมือนกับ เอส หกสามศูนย์ กลับมาพร้อมกับ Liquid Zest นะครับ ก็คือ แซด อี เอส ที ซึ่งเป็นรุ่นที่ไม่ได้แพงอะไรมากมายนักนะครับ Liquid Zest นั้นเป็นมือถือราคาประมาณ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างจะครบเครื่อง หนึ่ง ครบเครื่องตรงไหนนะครับ อ่ะ notification อย่างนี้นะครับ ก็ไม่ต้องบอกอะไรมากนะครับ มี Blue Shield นะครับ แล้วก็รูปร่างเนี้ยค่อนข้างจะโอเค ใช้ระบบปฏิบัติการ Android หกจุดศูนย์ นะครับ อ่ะ แล้วมาดูรูปร่างกันนิดหนึ่งนะครับ ก็ออกแบบเรียบง่ายครับ เรียบง่ายโดยการที่ตัวเครื่องนั้นนะครับ มีการทำให้โค้งมนด้วยพลาสติกนะครับ ซึ่งเครื่องที่เราได้มาได้มารีวิวคือเป็นสีขาวนะครับ ด้านล่างมีลำโพงของลำโพงเครื่องครับ ซึ่งรองรับกับเทคโนโลยี ดี ที เอส นะครับ Stereo Sound ก็ค่อนข้างจะโอเค ปุ่มกดทั้งหมดอยู่ด้านข้างนะครับ แล้วก็ฝาหลังสามารถถอดได้ ซึ่งตัวฝาหลังนั้นไม่สามารถเปลี่ยนแบตเตอรี่ได้เองนะครับ ซึ่งอยากให้อยากให้ดูก็จัดให้ครับแป๊บหนึ่งนะครับ ก็วิธีการแกะ คือเราต้องง้างไอ้ข้างล่างนี้ออกนะครับ พอง้างเสร็จปุ๊บก็จะออกมาปุ๊บ อ่า ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ช่องใส่ซิมจะอยู่ตรงตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ แล้วก็ micro เอส ดี ครับ กล้องสามแปดล้านพิกเซลพร้อมแฟลชนะครับ สไตล์ ยู ไอ ก็ยังคงเป็น Acer เหมือนเดิมนะครับ ซึ่งตัว Acer นั้นค่อนข้างจะออกแบบมี headline นะครับ headline ก็นึกถึง เอช ที ซี อ่า เอช ที ซี Blink Speed ไว้นะครับ แต่ว่าไอ้นี่มันจะละเอียดกว่าตรงที่ว่ามันจะมีบอกว่ามีฝนมีอากาศเป็นยังไง วันนี้มีข่าวอะไร แต่ว่าต้องเป็น Acer นะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างจะใช้ได้นะครับ แล้วในตัวของหน้าจอส่วนใหญ่ตอนนี้ถ้าที่เห็นนะครับ ก็คือเป็นการรวมระหว่างเอ่อ Acer ตัว ยู ไอ นะครับ เป็น floating แต่ floating ตัวนี้จะไม่มีอ่าที่เป็นเครื่องมือต่างๆนะครับ นอกจากนี้ Acer ยังใส่ตัวของเกมนะครับ เกมโซนมาให้ ก็คือเราสามารถที่จะเพิ่มพลังของเครื่องนะครับ แล้วก็ตัดสายตัดอะไรพวกนี้ออก หรือจะเป็นการบันทึกในการเล่นเกมได้ ถือว่าเอาใจคนเล่นเกมอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียว แล้วก็ส่วนเครื่องคิดเลขก็จะเป็นหน้าตาเดิมๆ หน้าตาบ้านๆนะครับ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ มี วิทยุมาให้ มีไฟนะครับ ซึ่งสามารถปรับได้หลายแบบ นอกนั้นก็เป็นคอนเทนต์ที่ปกติ Acer ก็จะจัดมาให้ เช่นเอ่อ System Doctor นะครับ การ Record ก็คือ Record เสียง นะครับ Opera Max นะครับ แล้วก็ การบันทึกเสียงนู่นนี่นั่นเต็มไปหมดนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างจะครบ แล้วระบบเสียง ดี ที เอส มันเป็นอย่างไร ทีนี้ก่อนเข้ามาถึงระบบเสียง ดี ที เอส Sound นะครับ ก็คือเราต้องอัพเข้าไปเปิดเพลงกันนิดนึง นะครับหรือว่ามันเป็นยังไงนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูเกี่ยวกับการตั้งค่า ดี ที เอส Sound ก่อนนะครับว่า ดี ที เอส Sound นั้นตั้งค่ายังไงนะครับ ก็ เข้าไปอย่างนี้ปุ๊บ Studio แล้วมันก็จะปรับแบบประมาณนี้นะครับ ก็เพื่อปรับ แหลมเบส เอาเสียงแบบไหน แล้วก็นี่ครับ ก็คือสามารถที่จะปรับได้ แล้วมีผลกับทุกแอปพลิเคชัน ก็คือการดูวิดีโอก็เป็น นี่ก็เป็นนี่ก็ได้นะครับ สมมติ กดนี้ปุ๊บ แต่ถามว่าเสียง จะเป็นยังไง ก็ ลองดูนะครับสั้นๆ
僕らは生まれるずっと前、一つの命。
ประมาณนี้ก็ถือว่าค่อนข้างจะคมชัดดีใช้ได้นะครับ มาในเรื่องของ performance ของเครื่องนะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะมีช็อตเล่นเกมให้ดูนะครับ ตามมา สเปคนะครับเป็น MediaTek นะครับ เอ็ม ที หกห้าแปดศูนย์ นะครับ การ์ดจอเป็น Mali สี่ร้อย เอ็ม พี นะครับ แรม แรมนะครับ แรมหนึ่งกิกนะครับ ความจริงในตัวที่จริงอะรวมกันเนี้ยแปดกิกพอดีเลยนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างจะโอเค ความเร็วของ ซี พี ยู หนึ่งจุดสาม กิกะเฮิรตซ์มีเป็นเป็น quad เป็น quad core นะครับ แล้วก็สามสิบสองบิต ถือว่าโอเคมาก ในราคาของมันนะครับ หน้าจอ ห้า นิ้วนะครับ ความละเอียดตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบคูณเจ็ดร้อยยี่สิบ นะครับ แล้วก็กล้องหลัง แปดล้านพิกเซล กล้องหน้านะครับ กล้องหน้าสี่กล้องหน้าประมาณ สี่จุดเก้า ก็คือ ห้า ล้านพิกเซลนั่นเองนะครับ ตีง่ายๆ แบตเตอรี่ทนไหมทนนะครับ ท่านที่เล่นเกมมาก็ลื่นไหล ลื่นจนงงเลยบอก เอ๊ะ มันไม่น่าจะเป็นไปได้ที่จะลื่นไหลขนาดนี้นะครับ ก็ถือว่าคะแนน AnTuTu ทำได้ สามหมื่นสองพัน เอ้ย สองหมื่นสามพันสองร้อยสิบสอง คะแนนนะครับ พูดผิดไปนิดนึง โอเค หลังจากนี้เรามาดูของกล้องนะครับ ว่ากล้องของ Liquid Zest เป็นยังไงนะครับ Liquid Zest นะครับ ก็ให้กล้องเป็นแบบ ยู ไอ ตามสไตล์ Acer นะครับ ซึ่งถ้าเราปิด กล้องไม่ให้ข้างหลังเห็นนะครับ เราก็จะเห็นว่าฝั่งนี้จะเป็นฟังก์ชันแฟลชหมุนกล้อง ถ่ายด้วยเสียงนะครับ แล้วก็ ล็อกจอคือไม่ให้กดตรงปุ่มพวกนี้นะครับ ในการเข้าโฮม ฟังก์ชันในการถ่ายเราต้องกดจากข้างบนเมื่อกี้นี้ตรงลูกศรตรงนี้นะครับ ซึ่งจะถ่ายได้หลายรูปแบบเลยทีเดียวนะครับ ก็ได้แก่ เอช ดี อาร์ Panorama Beauty Smart Shutter แล้วก็อาหารนะครับ ส่วนรูปแบบสีเราก็สามารถเลือกได้ ตรงนี้เราก็เลือกได้อีกวิดีโอนะครับ ก็สามารถตั้งเป็น Time Lapse ได้นะครับ ตั้งค่า White Balance ตั้งค่าแสง อ่า Timer นะครับ ถือว่าค่อนข้างครบเลยทีเดียว ส่วนกล้องหน้าจะเป็นไงกดตรงนี้นะครับ ก็กล้องหน้าละอ่ะกล้องหน้าความละเอียด ห้าล้านพิกเซลนะครับ ก็ชัดดีนะครับ แล้วก็มีเอฟเฟกต์ก็คือ เพิ่มแสงนะครับ ก็คือเหมือนกับเปิดแฟลชนั่นเอง เพราะว่าตัวนี้ไม่มีแฟลชในตัวนะครับ ถ่ายมาก็สว่างดีใช้ได้ แต่ว่าถ้าอยู่ที่มืดก็อาจจะเป็นผีหลอกนิดนึงนะครับ กล้องหน้าทำทำ time lapse ได้นะครับ แล้วก็มี Beauty นะครับ Beauty ก็เลือกได้ว่าเราจะเอา Skin Smooth หรือว่าเป็นอะไรนะครับ ก็แล้วแต่เราจะเซตนะครับ ภาพรวมก็ถือว่าโอเคใช้ได้ อ่า เป็นกล้องที่ดีเหมือนกันนะครับ แล้วก็นอกจากนี้ยังมี Quick Skin นะครับ ก็เราสามารถเปลี่ยนภาพได้อย่างรวดเร็วนะครับ อันนี้ก็จะเป็น Capture ด้วยเสียงนะครับ โอเค สรุปกับ Liquid Zest กันตอนนี้นะครับ Liquid Zest นี่ก็ถือว่าเป็นมือถือราคาประหยัดของ Acer ที่กลับมาขายอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่หายไปนานนะครับ ด้วยคุณสมบัติที่เล่ามาทั้งหมด แล้วก็ภาพรวมของสเปคถือว่ากำลังดีนะครับ ไม่ได้หวือหวาอะไรมากมาย แต่ก็ไม่ได้ห่วยแตกกันขนาดนั้นนะครับ กล้องถามว่ามีปัญหาไหมกับกล้องแปดล้านพิกเซล และมีปัญหาของมันก็คือสำหรับเครื่องนี้มีปัญหาตรงที่เรื่องการโฟกัสนะครับ การโฟกัสระยะไกล ถ้าสมมติว่าเรากดกดถ่ายไปก่อนนะครับ มันจะไม่โฟกัส แต่ว่าเครื่องจริงนั้นจะแก้ปัญหานี้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะไวขึ้น แต่ไม่ได้ไวเหมือนกับมือถือที่เป็น auto focus ระดับเรือธงนะครับ ก็ต้องทำใจเพราะราคาแค่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ถ้างบเหลือแบตเตอรี่มันอยู่ได้ประมาณ เจ็ด ชั่วโมงกว่านะครับ แล้วก็สามารถ standby ได้ทั้งวันเลย ก็ถือว่าน่าเล่นนะครับ แต่ถ้าสมมติว่าอยากได้ สี่จี คงต้องรออีกรุ่นหนึ่งเข้ามานะครับ ถึงจะตอบโจทย์นี้มากกว่าครับ โอเค จบการรีวิวนะครับของ Acer Liquid Zest เท่านี้นะครับ พบกันใหม่กับการรีวิวในครั้งหน้า ครั้งนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามครับ สวัสดีครับ